สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่การโอนย้ายทีมของเชลซีและ liverpool ครับจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเลสเตอร์ได้อย่างไรครับในขณะนี้นะครับตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้กำลังจะมาถึงดังนั้นการค้นหานักเตะหน้าใหม่ที่มีศักยภาพมากพอของเลสเตอร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่ผ่านมาเบรนแดน โรเจอร์นะครับเผชิญปัญหานักเตะบาดเจ็บในทีมของเขาเนี่ยซึ่งคาดว่าเขาจะมีโอกาสในการได้เซนเตอร์แบ็กคนใหม่อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนื่องจากการบาดเจ็บของโจนี่อีแวนและก็ชักลาเซนซูนะครับรวมถึงดานิเอลมาตีและก็วิลฟรีดเอ็นดีที่จะต้องเข้าร่วมการแข่งขันที่แอฟริกาถ้วยของสหประชาชาติทำให้เลสเตอร์นะครับมีกองหลังเพียงคนเดียวที่พร้อมใช้งานนั่นก็คือยานิกเวสเตอร์การ์ดครับเพราะฉะนั้นโรเจอร์จะต้องมีการตัดสินใจว่าเขาจะให้ใครเล่นฟูลแบ็กระหว่างทิโมธีคาสเตเย่หรือเบนเนลสันที่จะได้เล่นตำแหน่งสำหรับเกม เอฟเอคัพกับวัตฟอร์ดและคาดว่าเลสเตอร์นะครับจำเป็นจะต้องเข้าร่วมการซื้อขายเพื่อหานักเตะเข้ามาแก้ไขปัญหาซึ่งอาจจะมีตัวเลือกที่มีศักยภาพมากพออย่างเหมาะสมภายใต้การต้องการของพวกเขาและนี่คือห้ากองหลังครับที่ตกเป็นเป้าหมายของเลสเตอร์ คนที่หนึ่งครับ นาธาเนียลฟิลิปครับ รายงานเนี่ยบอกว่านักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ได้รับอนุญาตให้ออกจากแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมนี้หลังจากที่ล้มเหลวนะครับและก็มีความกดดันที่สโมสร เซนเตอร์แบ็กรายนี้นะครับไม่ลงเล่นใน Premier League ฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเขาลงเล่นเพียงเกมเดียวในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ลีกคัพเท่านั้นสกายสปอร์ตรายงานว่า liverpool ยินดีที่จะปล่อยผู้เล่นรายนี้ออกไปแต่ทว่าล่าสุดนะครับเขาเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอเจ็ดล้านปอนด์จากสโมสรใน Premier League แต่ไม่ขอเปิดเผยรายชื่อนะครับซึ่งคาดว่าพวกเขาต้องการจ่ายค่าธรรมเนียมที่สิบห้าล้านปอนด์ คนที่สองครับมาลองชาเซนเตอร์แบ็กของเชลซีครับเล่นเพียงครั้งเดียวใน Premier League ฤดูกาลนี้โดยส่วนใหญ่เล่นในคาราบาวครับนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นะครับใช้สัญญายืมตัวกับ เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยเขาลงเล่นไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการเนื่องจากขาดเวลาที่เล่นเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งหนึ่งฤดูกาลนี้คาดว่าเขาจะมีเรื่องของสัญญายืมตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้หากว่าไม่มีสัญญายืมตัวเชลซีอาจจะเต็มใจส่งนักเตะไปที่เลสเตอร์ก็ได้ คนที่สามครับฟิลโจน อดีตทีมชาติอังกฤษรายนี้ปรากฏตัวครั้งแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบสองแต่นักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้มีการบาดเจ็บพอสมควรครับฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วจากประสบการณ์ใน Premier League ของเขาอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจเลสเตอร์หากเขามาที่เลสเตอร์คาดว่าเขาจะเล่นคู่กับจอห์นนี่แวนอย่างไรก็ตามครับจากสถิติการบาดเจ็บของเลสเตอร์นั้นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็สถิติการบาดเจ็บ ล่าสุดที่ผ่านมานั่นอาจทำให้พวกเขานะครับต้องย้ายไปอยู่กับกองหลังที่บาดเจ็บเพิ่มอีกคนในสโมสร คนที่สี่ครับโจโรดอนหลังจากเซ็นสัญญากับสเปอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับโรดอนนั้นได้พยายามอย่างหนักหน่วงในอาชีพของเขาที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจนถึงตอนนี้ในฤดูกาลนี้นะครับเขาลงเล่นใน Premier League ไปทั้งสิ้นนัดเดียวเท่านั้นโดยเขานะครับได้ลงเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคาดว่านักเตะทีมชาติเวลส์รายนี้อาจจะมองหาการย้ายออกจากสเปอร์ชั่วคราวเพื่อเพิ่มโอกาสให้เขาในการลงเล่นในสนามเนื่องจากสโมสรนั้นออกจากยุโรป และคนที่ ห้า ครับ เจมส์ ทาคอฟสกี้ นักเตะที่ถูกเชื่อมโยงกับเลสเตอร์มาสักระยะหนึ่งนะครับ สัญญาของทาคอฟสกี้กับเบอร์ลี่ที่สร้างความสนใจให้กับสโมสรอื่นอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกปฏิเสธข้อเสนอครั้งใหญ่สำหรับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษ ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีก หก เดือนนะครับในดีลของเขาที่เทิร์ฟมัวร์สถานการณ์ของสัญญาของเขาที่เบอร์ลี่ครับตอนนี้คาดว่าสโมสรต้องการค่าธรรมเนียมจำนวนมากสำหรับกองหลังรายนี้ ซึ่งคาดว่าจะทำให้เลสเตอร์ต้องผิดหวัง ในขณะที่สโมสรอื่นๆครับที่ร่ำรวย รวมถึงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังรายนี้ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ